เอาบ่ บ่ได้ปลุกเด้ครับ ตื่นจั่งใดไวแท้นอนเลยครับ นอนเลยครับผม โอ้โฮ สิลุกเฮ็ดหยัง หึ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มาเบิงแหนมตุ่ม แหนมตุ่มนอนค่ะ นอนให้ลูกชายนอนก่อน คุณแม่ก็ยืนหลับ ยืนเฝ้าลูก กลางคืนน่ะ แหนมตุ่มดุดเข้าไปใต้ท้องเลยเด้ ให้นอนก่อน หมู่พี่ๆเพิ่นสิกลับบ้านหมดแล้ว ขายผลไม้ขายหญ้าขายกล้วยหมดแล้ว อ้อยหมดแล้ว นิ่งเพิ่นนอน นอนหลับก่อนนะครับ นอนพักผ่อนก่อนเด้อแม่ๆครับผม นอนตื่นขึ้นสิกลับบ้าน นอนพักผ่อนก่อนเด้อแม่ๆครับผมนั่น รับลูกรับ รับตาลูกรับตา พักผ่อนก่อนครับผม ให้ผมนอนก่อนครับ ให้ผมนอนก่อน นอนตื่นขึ้นก็สิกลับบ้าน เบิ่งเอาเบิ่งเอาแม่ๆลูกชายนอนแล้วมื้อนี้ <laughs> ซุมื้อบอกให้นอนบ่นอนแต่ว่ามื้อนี้นอนแล้วครับผม นี่วืบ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 
มานอนนี่หยังเขาเลิกโรงเรียนแล้ว ไปเงี้ยโต
ว้าย อย่ามาอั่นตดใส่กันเถอะเนาะ ปุ่นปึ๊บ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  แหนมตุ้ม แหนมตุ้มนอนเอาแห้งเด้อครับผม หลายเชือกตอนนี้บ่ทันได้แยกกันเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้แยกย้ายกันกลับบ้าน เต้ามิ่งก็ดิดดิ้นดีดีเดี๋ยวก็ดิ้นเดี๋ยวก็ดิ้น นั่น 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 จักว่าดิ้นเฮ็ดหยัง เดี๋ยวน้อยก็ตีนแตกเขิบปานหยังเอาโลด นั่น โชว์เขี้ยวพร้อม โชว์เขี้ยวครับโชว์เขี้ยว
เอ้ย เลิกนอนห้าโรงเรียนแล้วเด้อนี่เด้อ
หลับอีกแล้ว
เขาเลิกเรียนแล้วมิ่ง
ให้ผมนอนก่อนครับผม
เขาเลิกโรงเรียนแล้วมิ่งเอ้ยเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
เอ้ยผมนอนพักผ่อนก่อนเด้อครับเด้อ
ทางนี้ก็ครับพี่ฟ้ากับ เลิฟครับ
นอนพักผ่อนก่อนเด้อครับผม โอ้ยแหนมตุ่มไหม แหนมตุ้ม แหนมตุ้ม แม่เพิ่น ว่ามันมักบ่าวคือกันบ่นี่แม่เพิ่นนี่ก็ได้ฮะ แม่หางดีมักบ่าวบ่ บ่ได้ปลุกเด้ครับ ตื่นจั่งใดไวแท้นอนเลยครับนอนเลยครับผม นอนครับนอน โอ้โห สิลูกเฮ็ดหยัง หึ สิลูกเฮ็ดหยังนอนต่อ <laughs> มิ่งบอกว่าจักน้อยก่อนจังสิลุก เลิบโอ้ยเลิบก็นอน โอ้ยเนาะเอานอนตื่นยังไป เอาบัดนี้เพิ่นบ่ได้อยู่หลังห้องเด้นี่เพิ่นมาอยู่หน้าห้องแล้วเด้นี่มิ่งนี่
อันนี้เลิฟนี่เลิฟอยู่หลังห้องไม่เป็นไรครับไม่เห็นครับ
ฮ่าฮ่า บ่ฮู้ดอกค่ะฮู้แต่หน้าห้องละนอนอยู่นี่ <laughs> หน้าห้องนอนหลับเฉยนี่กำลังสิลุกนี่อย่าฟ้าวลุกนอนอีกกัน นอนต่อนอนต่อนั่นเลิบก็ตื่นอีกแล้วเลิบมัน แม่บ่ แม่บ่ <laughs> โอ้บ่ฮู้ฮอดแม่แล้วเลิบมา เอ้า โอ้ยรำคาญหูเว้ยมันสิว่าที่นี่นะเอ้า ตื่นเฮ็ดหยัง ลูกเฮ็ดหยังครับลูกเฮ็ดหยัง <laughs> บ่ฮู้จักพ่อปานใดดอก
เขาทำอะไรกันมิ่งตื่นเลย
ยังวะ เสียงอะไร
<laughs> นอนกำลังหลับ
เสียงอะไรตื่นเลยมิ่งตื่นเลยครับผม
เสียงแม่ไพ่ลำโพงหนา18
<laughs>
<laughs> มิ่งเลยเสด็จเลยตื่นเลยครับบัดนี้ ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้กลับบ้านแล้วผม
ตอนนี้เด็กๆรอเวลาจะได้กลับบ้าน
รอเวลาครับรออีพ่อมาพากลับบ้าน
โอ้ยโอ้ยผู้บ่าวเลิฟ
<laughs>
ผู้บ่าวเลิฟครับผู้บ่าวเลิฟ เบเกอรี่มาส่ง <laughs> กูปรับกับมันเบเกอรี่มาส่งของบ้านน้องดาวเพิ่นเคยมาหยอกน้องดาวประจำเลยครับ เอ้ย
ขอขอบคุณในแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ
เพิ่นมาประจำเพิ่นมาส่งของยังไงเพิ่นได้หยอกหยอกเพิ่นหยอกน้องดาวประจำ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ก็จบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใช่นอนตื่นแล้วสิพากลับบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ